มีเนื้อเยอะไหมวันนี้
วันนี้มี 5 กิโลครับผม
เชฟจัดให้ผมไหม
ได้เลยครับ
ไม่ต้องขายคนอื่น
คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก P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  E แหลก P P E แหลก
มาแล้วแก้วตา
โอ้โหแกตรงกันตา
สัญญา เคยไว้ยังจำ
ไม่ พี่บอกว่าวันนี้พี่จะพาแป๊กมาที่หนึ่งมันมีเรื่องราวด้วย
ครับ เฮ้ยคืออะไรครับพี่
คือเนี่ย Hotel Once มันเป็นห้องอาหาร top notch ที่อยู่ชั้นบนเขาบอกบรรยากาศแม่งดีมากแล้วเขาบอกบรรยากาศดีไม่พอรู้ว่ากิมมิคที่พี่จะเอามากินวันนี้
ท็อปนัท อ่า คือ
เนื้อเนี่ยเขาใช้เวลาหมักถึง35วันเว้ย
เฮ้ย
35วันนะเว้ย
เนื้อบูดเหรอ
แต่ถ้าเราจะมองเงี้ยว่า35วันเราจะมองว่าบูดไม่ใช่ไม่บูดเว้ยเขาเรียกว่ามันจะได้ตัวเครื่องที่หมักอ่ะ
เออ อืม
เข้าไปในเนื้อเลยแล้วจะได้ถึงความนุ่มรสชาติอันนี้เท่าที่พี่ศึกษาถึงแบบเนื้อหาของมันมาพี่อยากมาเจอของจริงไงแป๊กลองคิดดิถ้าแบบมีคนบอกเราหมักเนื้อไว้ให้กินตั้ง35วันใครอยากมาลองป่ะเฮ้ยมันต้องแบบต้องมีถึงเครื่องอ่ะ
อ๋อ เออว่ะสนใจมันคือสเต็กเหรอ
เป็นสเต็กเลยเดี๋ยวดูกันว่าเนื้อเป็นไงขึ้นมาบนเดี๋ยว
ไปไป อ่ะ
เราอยู่ในร้านแล้วและที่บอกว่าจริงๆเนื้อตัวนี้หมัก35วัน
ชื่อเมนูอะไรเนี่ยพี่บอกเนื้อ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 เมนู
ชื่อ dry aged beef ไม่ใช่เนื้อลดความอ้วนไม่ใช่
อ๋อเหรอ
dry ที่แปลว่าแห้ง dry อ่ะ dry age age ที่แปลว่าอายุ
อ๋อ
dry aged beef อยากรู้เรียกเขามาถามไหมล่ะไม่ต้องถามพี่หรอกคุณก็ไม่รู้ข้อมูล
ครับยังไงครับ ครับ ครับ อ่า
มา
สวัสดีครับ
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 วันนี้เรามีเมนูที่เป็นโปรโมชั่นของร้านเป็น Dry Aged Beef นะครับ เนื้อนี่จะบ่มประมาณ 35 วันครับ เป็นสูตรลับของเชฟที่นี่ครับ
เป็นลิปอายเหรอครับ
สูตรลับ
ใช่ครับ เป็น ribeye ครับ
ribeye
ราคาจะเริ่มต้นที่ 380 บาทครับ แล้วแต่ขนาดและ
แล้วแต่ขนาดไซส์เนื้อ
ขนาด ใช่ครับ
ราคาเริ่มต้น380 บาทคนดูเนี่ยหรือคนฟังที่ได้ยินอ่ะก็อยากจะต้องลองอยู่แล้วป่ะเนื้ออะไรวะ35
เออ ครับ
วันจะเปรี้ยวเปล่าวะมันต้องคิดอย่างนี้ก่อนคำแรกถูกป่ะเป็นในหัวเราเราต้องคิดว่าเปรี้ยวเปล่าพี่ว่าไม่เปรี้ยวพี่ว่ามันคงเข้าถึงเนื้อ
อืมอืมอืม
ยิ่งบ่มนานยิ่งมีความหอมครับ
อ๋อ
มีความนุ่มความหอม
วันหลังก็เอาสัก2 ปีก็ได้ครับไม่ต้อง 35 วันหรอกเอาล้อเล่นล้อเล่น
2 ปี จะบ้าเหรอ
นะ
เอาเนี่ยครับ dry aged beef 1ชุด
ได้ ครับผม
แต่ที่จริงแล้วอ่ะเข้ามาให้โทรมาเช็คหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเนื้อเนี่ยบางทีเขาก็มีเตรียมไว้บ้างแต่บางทีมันก็จะมีของที่มันบางทีมันก็ขาดไปบ้าง
อ๋อ แล้วดูราคานะคุณผู้ชมตอนแรกแบบโรงแรมหรูอาหารระดับแบบรีสอร์ทแบบอย่างเงี้ย
มันละ โอเคคือบรรยากาศมันดินเนอร์ได้คือจริงๆแล้วมันก็ติดแม่น้ำอะนะน่ากินหลายอย่างมาก
ตกแต่งสวยๆอย่างเงี้ย แล้วเวลามาแนะนำชั้นบนกลางคืนคืนนะแสงไฟจุดเทียน
นะ รับรองนะคู่ไหนในนี้ที่แบบ
เพิ่งจีบกันช่วงโปรช่วงโปร
เพิ่ง เอาโปรโมชั่นมันมีอยู่อะมา Top Notch กันแล้วพามานะกลางคืนนะถือนี่มาเลยของขวัญมานะแล้วชวนเขาไปกินข้างบนแล้วแบบโอ้ยแสงไฟโอ้
อืม อืม
เอาแหวนไปยัดในสเต็กเว้ย
โอ้โห
แล้วมันก็ให้มันเคี้ยวแดกไปเลย
จะบ้าแล้วที่คอแกเหรอผมว่าจะชวนมาคนหนึ่งเพิ่งจีบติด
ให้ใครวะใครวะ
ผัวไม่ค่อยอยู่บ้านไปแบบกินลงกินแหลกอะไรเงี้ยแล้วไม่ค่อยอยู่บ้านเป็นแบบลูกติดสองคน
แต่พวกคุณ จริงเหรอ มีลูกติดด้วยเอาเลยเอาเลย
ใช่เอาเลยใช่ไหม โอเคครับพี่
อย่าไปบอกมันมันไม่รู้หรอกไอ้เหี้ย
ไม่รู้หรอก
คุณนะ
อืม
ขออนุญาตลงเครื่องมือครับ
ไอ้แพ้เข้ามีดมาแทงแล้ว
เดี๋ยวผมทำอะไรผิดผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะพี่
บอกนะไงชอบไปเป็นชู้กับคนอื่นระวังไปเจอปืนนะ
ถ้าผู้หญิงไม่มีใจ
โทษนะครับเนื้อไดเอทมาแล้วครับเสิร์ฟพร้อมกับ
อ๋อเอ้ยมาแล้วมามีจงมีใจเลย
เฮ้ย
onion gravy sauce แล้วก็ crispy onion พร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วครับ
อุ้ยน่ากินว่ะ
มันน่ากินมาก
แต่น้ำจิ้มมันเป็นจิ้มแจ่วเหรอ
จากที่พี่เข้าใจนะพี่ว่าน้ำจิ้มแจ่วอ่ะมันคงเหมาะกับคนไทยก็ลองชิมได้นะ
ได้ครับได้ครับ
ผมขอชิมน้ำก่อนนะ หอมมาก
เฮ้ยผมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเปิ้ลเดี๋ยวเปิ้ลเดี๋ยวเปิ้ล
ขอเป็น undercut ครับผม
จะบ้าเหรอเฮ้ยเอาแล้วครับคุณผู้ชม
ว้าว
โชว์หน่อย
ฮะ เดี๋ยวดู
ควัน ไปเลยครับ
ไปไหนครับผม
โอ้โหภาพจับ
เป็นไงพี่
สักคำ
อ๋ออีกคำหนึ่งต้องอีกคำหนึ่งใช่ไหม
พี่จะให้แป๊กลองสักคำ
อ๋อได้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 
ลองเลย
แบ็คโชว์หน่อย
ลองดูนะครับ เหมือนเนื้อตุ๋นนะ
นุ่มนะ นุ่มมากแล้วรู้อย่างว่าทำไมเขาถึงหมัก35 วันซึ่งรสชาติตอนนี้กูรู้พร้อมมึงแป๊ะรู้พร้อมมึงเลยแป๊ะเรียกเชฟให้หน่อยได้ไหม
เรียกมาทำอะไรพี่ตีอะไรเขาเอาจะชม
ไม่ได้ติทุกอย่างดีหมดเลย
เวลาทานอาหารเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าเราชื่นชมเนี่ยเราสามารถเรียกเชฟมาแบบ
นั่งกิน
นี้ได้
อ่า
โอ้ยขอบพระคุณ
พี่จะบอกว่าอร่อยอร่อยแบบนี้ที่เดียวมันไม่พอให้เขาจัดให้ดีกว่าโอ้ยแล้วด้านนี้ครับผมด้านนี้
น่าเชื่อสวัสดีครับเชฟเชิญนั่งเลยครับผม
เชฟแต่ว่าอย่างนั้นงี้เลยอะไอเนื้อเนี่ย35 วันอะทำไมอะเชฟ
ก็คือเราจะใช้นะครับการไดเอทบ่มในตู้เย็นที่คงความอุณหภูมิไว้
อ๋อ
1-3 แล้วก็ควบคุมความชื้นไว้ การไดเอทมันจะมีการให้เอนไซม์ไปย่อยสลายเพื่อจะทำให้นุ่มขึ้น
อ๋อ ทำให้เนื้อนุ่มขึ้นอ๋อ
ใช่ครับแต่ทางเรามี signature นิดหน่อยในการหมักให้มันมีกลิ่นเฉพาะตัว
อ๋อนี่ไงฮะผมถึงบอกแล้วนะว่ามันมีที่มาที่ไปมันไม่ใช่แบบสักจะกินก็กินได้นะครับอยากบอกว่าสุดยอดมากเชฟผมถามนิดนึงมีเนื้อเยอะไหมวันนี้
ของมัน วันนี้มี 5 กิโลครับผม
เชฟจัดให้ผมนะ
ได้นะครับ
ไม่ต้องขายคนอื่นมันเด็ดจริงเชฟ
ขอบคุณมากครับครับผม
ผมไม่คิดว่าเชฟจะทำได้ขนาดนี้ที่ยืมตังไปคืนมาด้วยครับล้อเล่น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 เดี๋ยวให้เชฟจัดการให้หน่อยครับ
อ้าวเหรอ ต้องมีดอกด้วยดอก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้
เสิร์ฟเป็นเขียง
เดี๋ยวรบกวนเชฟอีกสักครั้งหนึ่งนะครับมันมีวิธีทานที่ถูกต้องไหมครับเชฟ
เข้าปากไงแล้วเคี้ยวไง
ใช่จ้ะ
ต้องใช้มีดกับส้อมจริงๆแล้วคือลูกค้าจะกินประมาณ
เชฟนั่งก่อนเชฟนั่ง
rare to medium rare
แล้วมันวิธีกินยังไงมั่ง
ครับผมเวลาเราหั่นนะครับเราจะหั่นขวาง
เพราะผมกินสเต็กไม่ค่อยถูกวิธี ฮะ อันนี้ฮะเขาบอกว่าเวลาหั่นให้หั่นขวางอย่างนี้พี่
ครับผมขวางเนื้อครับ
นี่
ปกติพี่กินไม่หั่นก็ขวางอยู่แล้วนะ
ผมขวางโลกครับผม พี่เล็กดูดิ
ว้าว
ดูดิ แล้วมันจะดียังไงอะเชฟ
คือเวลากินเนื้อลายตรงนะครับมันจะเหนียวแต่ถ้าเราขวางปุ๊บก็จะช่วยให้เราบดง่ายขึ้น
อ๋อ แล้วเข้าปากเข้าขวางเลยป่ะครับ
ขวางมีดอย่างเงี้ยครับ
เอาหรอ คือแทงออกนี่เข้านี่เดี๋ยวผมขอกินก่อน
ได้ครับผมได้ครับ
ดูครับวันนี้ใครที่มา Hotel Once กับท็อปน็อตไม่มีเนื้อทานแล้วแต่วันที่คุณดูอยู่อาจจะมีแต่วันที่ผมถ่ายเนี่ยผมเมาแล้ว มาผมกินเดี๋ยวพี่เล็กโอ้โหเป็นครั้งแรกที่กินเนื้อเยอะขนาดนี้นะ แป๊ะน้องรัก
ครับ
หั่นตามขวาง
เดี๋ยวดูวิธีที่ถูกต้องนะคุณผู้ชมนะ
ให้ดูเป็นลูกผู้ดีเนาะผิดกับคนข้างๆมาก
ใช่ครับตอนอยู่อเมริกาผมก็อย่างนี้ปั๊บทุกวันนะพี่
อเมริกานู่นน่ะเหรอนิวยอร์กเนี่ยเหรอ
อเมริกาบางนาไปบ่อยไปบ่อย
ไปบ่อยซื้อของ
ขโมยของ อันนี้เชฟเขามีเป็นทศกัณฐ์เรื่องไงทำเร็วเหลือเกิน
มาเสิร์ฟ มีจานนี้พิเศษนะครับมีเพิ่มชีสมาด้วยครับ
โอ้ยน่ากินน่ากิน เขาบอกว่าเชฟเนี่ยเคยไปออกรายการดังนะเป็นรายการที่มีเชฟไปแข่งกันนะที่อยู่สองฝั่งอ่ะแล้วจะมีวัตถุดิบอยู่ตรงกลาง
มี ผมไม่รู้จัก
ไม่รู้จักนะ
ปกติแป๊กกินสเต็กอะแป๊กกินเยอะแค่ไหน
ผมก็กินได้เท่านี้แหละครับจานเดียวผมก็อยู่แล้วครับผมเป็นคนชอบกินเนื้อมากนะ
หรอแล้วชอบดูดไหม
บางทีก็ถ้ามันแบบมาก็นิดนึง
บอกแป๊กนิดนึง
ครับ
ถ้าเห็นแสงข้างนอกเปลี่ยนมันมืดไม่ต้องตกใจมันต้องใช้เวลาในการกิน ไม่เคยกินเนื้อเยอะขนาดนี้เลยตาเริ่มลอยแล้ว
สักพักหนึ่งจะเห็นพี่พีตาลอยๆเพราะเนื้อตัวนี้เหรอเปล่าอีกตัวหนึ่ง สาแก่ใจไหมครับคุณผู้ชม
เมื่อกี้กูพูดอะไรกับเชฟไปปะ
บอกว่ามีเท่าไหร่จัดมาให้หมด
กูไปขอโทษเทพท่าน
นั่นน่ะสิตอนนี้ยังขอโทษทันนะอู้ เชฟครับตั้งแต่ที่พี่พีชกินมาจนถึงจานเท่านี้ครับประมาณกี่โลแล้วครับเชฟครับ
ประมาณ3 โลครับผม
3 โลแล้วครับตั้งแต่จานแรกจนมาถึงจานนี้ใช่ไหมพี่เอาละจานที่3นะจะหมดแล้วนะเราเคลียร์ไปเป็นจานๆไป
โดยประมาณ 3โล ใช่ครับผม
ครับรบกวนคุณพี่ด้วยนะครับปกติเนี่ยพี่พีเป็นคนทิปหนักมากให้กันเป็นรอบๆไปนะ
จริงเหรอ
มารอบนึงก็ให้ไปรอบนึง
ที่ไหนวะ
สมมติแต่ถ้านั่งยาวๆเนี่ยก็ได้เยอะหน่อย น้ำลายไหลน้ำลายไหล น้ำลายไหลเพราะว่านี้หรือว่า
เพราะถ้าติด
อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมครับเชฟครับเหลือ
9คือ9ถาดหรือ9ชิ้น
9 โล
ไม่ต้องเอามาหมดจริงก็ได้นะ เอาไป
ว้าวว้าว
กินเอาให้อยากหายเนื้อไปเลยวันนี้วันนี้ขนาดทิ้งไว้สักพักนึงนะคุณผู้ชม
ทำไมครับ
ไอความร้อนยังขึ้นอยู่เลยอ่ะ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวพี่ค่อยไปหั่นเพิ่มอีกนิดนึง
โอ้แป๊กมันน่ารักเว้ยแป๊กทำที่แป๊กไม่หิวมั้งเหรอ
สักพักหนึ่งคงจะหิว
โอ้ยนี่มีชีสด้วยยืดดูดิยืดแบบ
เห็นไหมเห็นควันไหมเนี่ยขนาดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะควันยังร้อนอยู่เลย
ได้ชีสเข้าไปช่วยเลยพี่
ช่วยให้อร่อยขึ้น
ช่วยให้อิ่มขึ้น
<laughs> ต้องอร่อยขึ้นสิ
อร่อยขึ้นมันหอมขึ้นวันนี้พูดจริงนะโหดมาก
โหดมากถ้าจบชามนี้พี่3 โลกว่าก็หนักเอาเรื่องนะเนื้อล้วนนะ
เนื้อที่เนี่ยความนุ่มดีมากแล้วหมักหอมเลยครับการที่ใช้กรรมวิธีหมักเกือบ35 วันนี้ไม่ธรรมดาถ้าลองได้อยากให้มาลองแล้วมันไม่ได้มีดีแค่เมนูสเต็กเดียวขาหมูทอดเยอรมันเลยมี
ใช่ไม่แพงด้วย
ไม่แพงด้วยจริงๆ
หมดแล้ว
ไม่ยังไม่หมดยังไม่หมด
เหลืออีกอันนึงเอาละถ้าหมดจานนี้นะ3 กิโลกว่าๆเพราะว่าจานละ2 ชิ้นนะนอนก่อนไหมพี่
เอาอร่อยแต่ที่เห็นตาห้อยอย่างเงี้ยคุณไม่เป็นผมคุณไม่เข้าใจผมใช้กล้ามเนื้อตรงนี้เยอะมาก
อุ้ยอันนี้แบบใหม่อ๋อนี่แบบแยกซอสมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยน่าสนใจนี่คือหั่นมาให้เลย
เฮ้ยมันสวยอะเปลี่ยนจาก2ชิ้นเป็น3ชิ้นไงบ้าง ถ่ายลงไอจีให้หน่อยได้ไหมเข้าไป follow IG กันด้วยที่ peach_eat_laek เราจะมีการอัปเดต
ได้
ภาพอะไรอร่อยๆน่ากิน คนมีฝีมือถ้าวันนี้เหรอ กูเล่นไอจีมาสักพักนึงยังไม่รู้เรื่องเลยไปทำอย่างนี้ได้ด้วย
ตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วข้างนอกเริ่มเปิดไฟเราทำ MV สั้นๆกันไหมเดี๋ยวผมร้องเพลงประกอบแล้วพี่ก็เดินเจอน้องนางอยู่ริมถนนพี่ก็ต้องแบบลงไปอยู่ริมถนนโดนรถชนเหลือแต่ขาอะไรเงี้ย พี่ก็กินมาประมาณแบบจะ2 ชั่วโมงนะแต่มันก็ไม่ได้กินกันง่ายๆมันเยอะนะ
สเต็กนะฮะ มาเอานี้มา
ครับพี่
หมดแล้วจานสุดท้ายแล้ว
ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำครับ
โอ้ยดีฮะ
พี่เป็นไงบ้างพี่ ตั้งแต่พี่ทำที่นี่มาเคยมีใครกินสเต็กเยอะขนาดนี้ไหมพี่
ไม่มีเลยครับ เพิ่งเจอครั้งแรกครับ
เพิ่งเจอครั้งแรกเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าพี่พีทกินจานนี้หมดวันนี้พี่พีทจะทานสเต็ก dry aged beef 4 กิโลกว่า
อันนี้เป็นแบบ medium rare นะครับผมเนี่ยจะบอกว่าจริงๆแล้วอะความนุ่มมันกำลังพอดีเลยครับกินแล้วอร่อยมาก นะฮะ
ระหว่างที่พี่พีทกินนี่ก็หาอะไรทำคันจะให้พูดเรื่อยๆเนี่ยก็กลัวคนดูจะรำคาญเอาเฮ้ยดึกขนาดนี้จะกลับบ้านทันไหมเนาะ
ไม่เป็นไร
ถ้าไม่ทันผมนอนนี่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อะเปิดโรงแรมนอนสักคืนก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
กักหรือเปล่า
กักอะไรอีกแล้วเนี่ยฮะเราเนี่ยโรงแรมนี้ตั้งอยู่แถวๆเจริญกรุงใกล้ๆแม่น้ำเจ้าพระยาเชฟครับอย่างจานที่พี่พีทานล่าสุดเนี่ยครับราคาประมาณเท่าไหร่ครับเชฟครับ
1,500 บาทครับผม
1,500 บาท
ใช่ครับผม
เพราะว่ามัน3 ชิ้นถูกไหมครับเชฟ
ใช่ครับผม
ส่วนจานอื่นก็จะถูกกว่านี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
เห็นไหม
ตามน้ำหนักครับ
มันมีหลายราคา
น้องเกรวี่รสชาติดีครับเค็มพอดีแล้วก็หอมรสไม่จัดเกินไปพอมันอยู่กับเนื้อนะครับพอจิ้มเข้าไปแล้วเคี้ยวเนื้อไปมันมีความชุ่มฉ่ำของตัวเนื้อออกมาพร้อมกับตัวน้ำซอสเกรวี่อยากบอกว่าสุดยอดครับขอเพลงที่เกี่ยวกับเนื้อได้ไหมเนื้อของ Top Notch เอาเป็นเนื้อเรื่องมาเลยนะ
ได้
เกี่ยวกับ Top Notch Dry Aged Beef
เจริญกรุง ตรงนี้ พี่ พามากินเนื้ออร่อย แถวนี้ ที่ดาดฟ้า ให้เธอมา กินเนื้อได้เอ บี
มันก็ไปได้วะ ตอนนี้เกิดอาการเครื่องติด
เครื่องติดแล้วเหรอ
แล้วครับผม
โอ้มันมาติดอะไรสะดึกขนาดนี้ครับ
สำหรับคนที่อยากทานหรืออะไรเงี้ยลองโทรมาสอบถามก่อนที่จริงเขามีแต่บางทีอ่ะเขาอาจจะต้องมีงานแต่งมีอะไรหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะฮะอย่าลืมฝากด้วยกับห้องอาหารชื่อว่า
ใช่ พับน็อตครับ
นี่ที่ลง
ที่โรงแรม Hotel Once ครับมาเลยมาเลย
ฝากด้วยนะฮะกับ Top Knot นะครับกับเมนูชื่อ Dry Aged Beef นะครับ Hotel Once เจริญกรุง แต่พี่จะมีข่าวดีมาบอกแป๊กอย่างหนึ่งคือวันนี้นอนนี่
ครับพี่ อ๋อแล้วบอกเมียหรือยัง
จะนอนนี่
อ๋อโอเคได้
เพราะไม่ไหวแล้วไง
คมอีกรอบ
หมดจนได้ครับคุณผู้ชมครับ
ผมมือครับ โอ้
ฝากด้วยนะครับกับ Top Knot Rooftop Bar and Restaurant นะครับที่โรงแรม Hotel One นะครับเจริญกรุงฝากด้วยกับเมนู Dry Aged Beef ซึ่งหมักเนื้อเนี่ยกว่า35วันเลย
ใช่
เด็ดจริงๆนะไม่บอกไม่กล่าวเนี่ยให้มาลองได้เลย
ใช่
แล้วผมจะบอกว่าผมไม่เตือนเพราะจริงๆแล้วอ่ะ
แล้วอย่าลืมโทรมาก่อน
ใช่สิ่งดีๆเนี่ยผมก็อยากจะบอกอยากจะเสนอให้ลองมากินดู
ครับ
ดีไม่ดียังไงคนที่ลองมากินแล้วบอกต่อคอมเมนต์ได้ด้วยแต่สำหรับผมผมว่าอร่อยเลยทีเดียวแต่ไม่ได้ไม่มีแค่เมนูนี้
อ่า ครับ
มีอีกหลายเมนูแต่ผมไปต่อไม่ไหวแล้ว
ใช่
<laughs> นะฮะ
พี่พีทกินเนื้อหมดนี่ประมาณ4 โลนะงั้นเราไปเดินดูบรรยากาศแล้วก็ไปดูห้องที่พี่จะพัก
เดี๋ยวพี่พาไปดู
แล้วที่สำคัญ มื้อนี้ใครจ่าย
เดี๋ยวผมให้ไปรวมกับตอนห้าห้องครับผม
ค่าห้องอ๋อ
แล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นไม่เจอกูหรอก
ทำเร็ว
<laughs> เราเล่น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 
นั่นไงกูว่าแล้ว
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับโรงแรม Hotel Once นะครับกับห้องอาหาร Top Notch ข้างบนนะครับจะมีเนื้อ สุดยอดมากเลย Dry Aged Beef นะฮะให้ฝากด้วย แล้ววันนี้ผมจะนอนที่เนี่ยแหละครับ เพราะว่าจริงห้องสวยมากแล้วมีอ่างจากุซี่ด้วยยังไงก็อย่าลืมคนที่ชอบ Peach Eat Laek รัก Peach Eat Laek อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Peach Eat Laek และกด Subscribe ให้ Peach Eat Laek ด้วยครับ ทาง Channel YouTube Facebook แล้วก็ไป Follow IG กันด้วยนะครับ ที่ peach_eat_laek นะครับ ขอบคุณจริงๆ วันนี้ไม่ไหวแล้วอืดมากๆเลยขอนอนนะพี่ เล็กแป๊กบ๊ายบาย